สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมก๊อฟ ห้าสิบสี่ นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันมาแนะนำกันอีกแล้วนะผมในช่วงยุคน้ำมันแพงแบบนี้นะฮะรถปลั๊กอินไฮบริดนี่ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับผมและเดี๋ยวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าได้รับความนิยมมากๆนะผมเพราะหลาย ๆ ท่านเนี่ยยังไม่กล้าที่จะไปเล่นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมหรือบางท่านนี่ก็แบกรับภาระค่าน้ำมันไม่ไหวนะครับผมตัวปลั๊กอินไฮบริดนี่ก็เป็นตัวเลือกที่ดีรุ่นหนึ่งเลยนะผมวันนี้เรามาแนะนำเจ้า Mercedes-Benz E สาม ห้า ศูนย์ E Plug-in Hybrid นะครับผมหรือว่าอีกชื่อหนึ่งคือ อี คิว Power นะ ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นย่อย Exclusive นะครับผมช่วงล่าง Airmatic บอกเลยว่าขับดีขับนุ่มขับสนุกขับนุ่มนวลมาก ๆ เลยนะฮะ ตัวรถปี สองพันสิบแปด จดทะเบียน สองพันสิบเก้า ประวัติสวยมากๆเช็คศูนย์ตลอดนะครับผมคันนี้วิ่งไม่เยอะ เก้าหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นเอง และประวัติการเข้าศูนย์นี่ต้องบอกเลยว่าเข้าศูนย์ทุกระยะทางครับผมเปลี่ยนอะไหล่แท้ตลอดนะครับผมล่าสุดเพิ่งเข้าเมื่อเดือน ห้า ปี หกหก นี่เองนะครับผมคือบอกเลยว่าคุณมาดูประวัตินี่คุณจะร้องว้าวเลยเจ้าของเขาดูแลดีมากๆเลย และสีนะครับเป็นสีเดิมโรงงานนะครับผมณตอนนี้ยังไม่ได้มีการเก็บงานไม่ได้มีการเก็บสีนะ เป็นสีเดิมโรงงานทั้งคันเลยภายในใหม่เอี่ยมนะครับผมท่านใดที่กำลังหา Mercedes-Benz อยู่นะไม่ควรพลาดเลยนะครับผมเพราะว่าค่าตัวของเขาเนี่ยเพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองอ่าราคานี้น่าสนใจนะครับผมเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรนะครับ ตามไปรับชมกันเลยครับ เรามาชมนะครับเจ้า Mercedes-Benz E สาม ห้า ศูนย์ E คันนี้นะผมเป็นโมเดล ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สาม นะครับ นี่หน้าตาก็จะดูแบบหรูหราพรีเมียมหน่อยเพราะว่ามาพร้อมกับรุ่น Exclusive เนาะแพ็กเกจการตกแต่งก็จะดูแบบเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยนะฮะ ก็มีความหรูหรานะครับผมกระจังทรงคลาสสิกแบบนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าดีไซน์เขาดูแบบ มันดูอนุรักษ์นิยมมากๆเลยนะ เป็นดีไซน์ที่ผมชื่นชอบเลยนะฮะ ไฟหน้านะผมมีการเพิ่มออปชันไฟอัจฉริยะเข้าไปนะครับผมอ่าก็จะตั้งชื่อใหม่เป็น Multi Beam แอล อี ดี นะครับผมนี่ตรงนี้ไฟอัจฉริยะของเขานะฮะหลบแสงรถที่สวนทางมา เปิดไฟสูงอัตโนมัตินะครับอ่าแล้วก็เปิดปิดไฟอัตโนมัตินะครับผมนี่มีในส่วนของกล้องรอบคันนี่นะฮะมีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา มีระบบช่วยถอยจอด และไม่ใช่มีเพียงแค่กล้องรอบคันและระบบช่วยถอยจอดนะครับ ยังมีในเรื่องของ Adaptive Cruise Control และตัวจับเลนนะครับ มีเรดาร์ด้านหน้าพร้อมกล้อง เอ ดี เอส ด้านบนนะฮะก็ช่วยให้ผู้ขับขี่เนี่ยขับคันนี้ได้ง่ายขึ้นและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมนี่นะครับด้านหน้ายังไม่หมดในเรื่องของฟังก์ชันความปลอดภัยนะครับ ยังมาพร้อมกับ Park Sensor นะครับผมที่มีให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะ ในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะนะผมท่านใดที่ถอยเข้าซองไม่เก่งนะครับผมบอกเลยขับคันนี้เนี่ยปลอดภัยหายห่วงแน่นอน มีทั้งกล้องมองภาพ มีทั้งเซ็นเซอร์แจ้งเตือน มีทั้งระบบช่วยถอยมาแต่ครบๆเลยนะนะแล้วก็ล้อนี่นะครับ ในส่วนของล้อเนี่ยรุ่น Exclusive ก็จะได้ล้อเป็น สิบ ก้านแบบนี้นะครับผมดีไซน์ดูสวยมากๆนะครับ ดูคลาสสิกดูเท่นะครับผมเป็นล้อขนาด สิบเก้า นิ้วนะ ในส่วนของยางที่ใส่เนี่ยเป็นยาง Run Flat นะครับผมสเปคของยางคู่หน้าเนี่ยคือ สองสี่ ห้าสี่ศูนย์ สิบเก้า นะฮะ ส่วนสเปคยางคู่หลังจะเป็น สองเจ็ดห้า สามห้า อาร์ สิบเก้า นะครับผม สเปคคู่หน้าคู่หลังเนี่ยขนาดจะไม่เท่ากันนะครับผมเพื่อประสิทธิภาพการขับขี่ที่ดีนะครับผมนี่เขาก็ใส่ยางมาเป็นแบบนี้นะครับผมแต่ที่สำคัญคือเป็นยางนิรภัยเนาะในส่วนของช่วงล่างนะครับผมเป็นช่วงล่างถุงลมนะคุณไม่ต้องกังวลเลยนะผมว่าเวลาเราขับเนี่ยรถมันจะสั่นสะเทือนนะผมช่วงล่างของเขาเนี่ยเป็นช่วงล่างถุงลมนะครับบอกเลยว่าดีมากๆซับแรงสั่นสะเทือนโคตรดีนะครับผมและสามารถที่จะปรับตัวรถเนี่ยให้ยกขึ้นได้นะผมเวลาเราเจอทางที่มันชันมากๆนะผมกลัวด้านล่างเนี่ยมันขูดนะเราสามารถปรับตัวช่วงล่างให้ยกสูงขึ้นมาได้นะผมตรงนี้ถือว่าเป็นจุดดีของช่วงล่างถุงลมเลยนะครับผมนี่กระจกมองข้างนะครับพับเก็บไฟฟ้าอัตโนมัติมีกล้องด้านข้างให้ด้วย นะครับผมความปลอดภัยนี่คือจัดมาเต็มเลยนะระบบ keyless มีให้ทั้งสี่บานนะครับผมและดูด้านข้างนะฮะสีแบบเงามากนะผมเจ้าของเดิมนี่เขาดูแลดีมากขัดเคลือบสีลงเคลือบแก้วนี่คือแบบ มาเต็มเลยนะจัดแพ็กเกจใหญ่เลยนะดูสีดิเงาเป็นกระจกเลยนะฮะอยากให้ท่านผู้ชมมาดูคันจริงนะผมคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะด้านท้ายนะครับของตัวรถคันนี้ก็สวยไม่แพ้ด้านหน้าและด้านข้างเลยนะผมมาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี นะครับผมที่ด้านในเนี่ยมันจะเหมือนมีกากเพชรนะเนี่ยเห็นไหมมันจะดูสวยมากๆนะผมยิ่งเปิดตอนกลางคืนนี่ยิ่งสวยเลยมีเสน่ห์มากๆนะครับและคันนี้เป็นรถปลั๊กอินแน่นอนว่ามาพร้อมช่องชาร์จไฟนะครับ นี่จะเป็นช่องชาร์จไฟตรงนี้ ก็เสียบปลั๊กชาร์จไฟได้นะผมโดยเมื่อเราชาร์จเต็มสามารถวิ่งด้วยระบบไฟฟ้าได้ถึงสามสิบกิโลเมตรเลยนะวิ่งได้ไกลพอสมควรเลยนะครับผมในโมเดลนี้นะบ้านใดท่านใดที่บ้านแบบไม่ไกลจากที่ทำงานมากนะแทบจะไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะผมหรือจะใช้เป็นระบบไฮบริดก็ได้นะครับผมความประหยัดน้ำมันนี่คือแบบมาเต็มเลยนะยี่สิบกว่ากิโลต่อลิตรนี่มีแน่นอนนะครับผมไม่ว่าจะรถติดหรือว่ารถโล่งนี่ประหยัดมากๆนะครับด้านล่างยังไม่หมดนะผมแพ็กเกจการตกแต่งรุ่น Exclusive เนี่ยก็จะได้ปลายท่อสแตนเลสคู่แบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็มีการตกแต่งเรื่องของโครเมียมนะครับผมอาจจะ ไม่ได้ดูสปอร์ตเหมือน เอ เอ็ม จี หรือว่ารุ่น Avantgarde รุ่นเริ่มต้นเนาะแต่ว่าเขาก็มีความคลาสสิกมีความแบบหรูหรานะครับผมในแบบฉบับของ Exclusive นั่นเองนะฮะอ่าในส่วนของฝากระโปรงด้านท้ายเป็นระบบไฟฟ้านะครับผม สามารถสั่งงานได้ทั้งกดที่ฝากระโปรงเองกดที่รีโมทคอนโทรลหรือว่าจะควบคุมผ่านตัว สวิตช์ด้านในคนขับก็ได้นะครับผมนี่ พื้นที่การเก็บสัมภาระนะครับในรุ่นปลั๊กอินเนี่ย พื้นที่มันก็มีกว้างแหละแต่ว่ามันจะเสียพื้นที่นิดหน่อยตรงนี้ ในส่วนของแพ็คแบตเตอรี่นะครับผมเขาจะวางอยู่ด้านท้ายเนาะมันก็จะทำให้พื้นที่เนี่ยมันไม่ได้เรียบเสมอกันนะครับมันก็จะมีแบบสูงขึ้นมาหน่อยนึงแบบนี้นะผมแต่โดยรวมขนของได้ดีมากๆนะฮะแล้วตัวเบาะด้านหลังสามารถพับเก็บพื้นอ่าพับเก็บเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้นะเป็นแบบสี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบนะครับผมอ่ามีสลักดึงตรงนี้นะครับ ทั้งสองข้างเลย นะเพื่อความสะดวกสบายของผู้ใช้งานนะครับผมแล้วก็มีตัวเกี่ยวถุงแกงถุงกับข้าวนะครับมีมาให้ครบหมดด้านล่างไม่มียางอะไหล่นะครับผมเพราะว่ามาพร้อมยางรันแฟตเนาะนี่ในส่วนของพื้นที่การเก็บสัมภาระก็ถือว่าโอเคใช้ได้สวยงามมากๆนะครับผมเวลาเราปิดฝาท้ายเราก็กดปุ่มปึ๊บ ฝาท้ายก็จะปิดลงมา แบบนี้นะครับผมไม่ต้องออกแรงอะไรเลยแค่เอานิ้วจิ้มอย่างเดียวนะครับมาดูภายในนะครับผม ภายในของคันนี้เนี่ย เป็นโมเดลปี สองพันสิบแปด นะครับผมแน่นอนว่าหน้าจอนะครับเป็นแบบ wide screen แล้ว นะครับเป็น wide screen คือหน้าจอ สิบสองจุดสาม นิ้ว สอง จอต่อกันนะครับทั้งมาตรวัดคนขับแล้วก็เครื่องเล่นตรงกลางนะครับผมนี่จะเป็นหน้าจอแบบยาวแบบนี้เลยเห็นไหม ยาวมากๆนะครับผมแต่ว่ายังไม่มีในส่วนของระบบ Mercedes Me Connect นะครับผมนะระบบ Mercedes Me Connect คืออะไรนะครับผมเดี๋ยวผมขอ สตาร์ทรถสักครู่หนึ่งนะครับ ระหว่างนี้จะอธิบายให้ฟังนะฮะระบบ Mercedes Me Connect คือระบบควบคุมตัวรถผ่านแอปพลิเคชันมือถือนะครับผมอ่าเราจะสั่งสตาร์ทรถจากแอปพลิเคชันก็ได้เปิดแอร์จากแอปพลิเคชันก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเช็คระบบตัวรถผ่านแอปพลิเคชันก็ได้นะคือระบบ Mercedes Me Connect นะฮะแต่ในโมเดลปี สองพันสิบแปด เนี่ยยังไม่มีนะครับแต่เขาเพิ่มในส่วนของ Apple CarPlay และ Android Auto เข้ามานะก็ถือว่าฟังก์ชันแค่นี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานถ้าท่านใดมองเรื่องของอาการสั่งงานผ่านมือถือไม่จำเป็นนะแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมนะมันก็มีทั้งระบบแผนที่นำทางในตัวนะครับเชื่อมต่อมือถือนู่นนี่นั่นนะครับผมนี่มันก็จะมีประมาณนี้คือเป็นเมนูภาษาไทยใช้งานง่ายอยู่แล้วนะครับผมนะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมและมาตรวัดตรงคนขับเนี่ยก็จะเป็นเมนูภาษาไทยเช่นเดียวกันนะครับ สามารถที่จะควบคุมนะครับผมดูฟังก์ชันได้ทั้งจอซ้ายและจอขวานะครับเวลาเราเลือกเนี่ยก็จะเป็นแบบ touchpad ตรงนี้นะครับอ่าเลือก touchpad ตรงนี้เห็นไหม เนี่ยมันก็สามารถที่จะควบคุมได้ เดี๋ยวนะฮะ นี่นะครับผมอ่านี่นะครับดูข้อมูลนะครับผมวันเดือนปีนะครับผมดูนี่มาตรวัดปรับเปลี่ยนนะครับผมหรือว่าจะดูข้อมูลอ่าในส่วนของระบบแผนที่หรือว่าจะดูข้อมูลอย่างอื่นก็ได้นะผมแค่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะครับสามารถสั่งงานได้หมดเลยถือว่าเป็นความสะดวกสบายเพราะว่าเวลาเราขับขี่เนี่ยเราใช้แค่นิ้วโป้งนิ้วเดียวในการควบคุมนะผมสายตาเราก็มองไปที่ถนนใช่ไหมส่วนนิ้วโป้งเราก็ควบคุมตรงนี้มันก็ง่ายมันก็สะดวกนะครับผมเพิ่มความปลอดภัยนะผมจะได้มีสมาธิจดจ่อกับการขับขี่นะครับถือว่าโอเคมากแล้วมาตรวัดเนี่ยสามารถที่จะ เปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลได้นะผมเขาจะมีให้เลือกสามรูปแบบนะเนี่ยเดี๋ยวจะเลือกให้ดูนะฮะนี่ก็คือเลือกมาที่เมนูนี่นะครับรูปแบบมีให้เลือก สปอร์ตแล้วก็คลาสสิกด้วยนะครับผมตอนนี้ผมเลือกเป็น progressive เนาะมันดูทันสมัยมันดูเท่ดีนะครับหรือว่าจะเลือกเป็นคลาสสิกก็ได้นะครับตามรูปแบบภายนอกของตัวรถเนาะที่เป็น Exclusive มันก็ดูลงตัวไปอีกแบบหนึ่งนะฮะนี่ เห็นไหม เนี่ยมันก็จะดูลงตัวไปอีกแบบหนึ่งนะผมแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นวัดรอบเห็นไหม อ่ามันก็จะดูแบบเออสมัยก่อนนะครับผมใช้งานง่ายเข้าใจง่ายนะผมหลายๆท่านชอบแบบนี้นะอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่ทำให้ดูคร่าวๆนะผมจริงๆแล้วมันยังมีรายละเอียดเจาะลึกอีกมากมายนะครับผมแนะนำว่าให้มาคุยกันที่ศูนย์รถยนต์ห้าสิบนิวัฒน์ดีกว่านะฮะอ่ะทีนี้จากเครื่องเล่นมาตรวัดแล้วในรุ่น Exclusive เนี่ยจะมีแค่รุ่นย่อยเดียวที่ได้ในส่วนของ Air Balance Air Balance คืออะไร Air Balance คือนี่ฮะน้ำหอมนะครับผมเป็นน้ำหอมปรับอากาศนะครับซึ่งในรุ่น Avantgarde และรุ่น เอ เอ็ม จี Dynamic ที่เป็นรุ่นท็อปสุดจะไม่มีนะจะมีแค่ในรุ่น Exclusive เท่านั้น ตรงนี้ทำให้น้ำหอมเนี่ยมันจะทำให้ภายในห้องโดยสารเนี่ยเหมือนรถใหม่อยู่ตลอดเวลา ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดดีจุดเด่นของรุ่น Exclusive เลยซึ่งในโมเดลอื่นไม่มีนะครับผมอ่าและยังไม่หมดนะผมในเรื่องของการตกแต่งภายในมีไฟ Ambient Light นะที่คุณจะเห็นเป็นสีน้ำเงิน ฉูดฉาดตรงนี้นะผมเพราะว่าผมปรับเป็นน้ำเงินเนี่ยมันจะได้เห็นในตอนกลางวันได้ชัดเจนนะนี่มีทั้งขอบประตูนะครับผมขอบวิทยุนะฮะเนี่ยขอบวิทยุมีทั้งด้านด้านล่างบนเลยนะแล้วก็ใต้นี้ก็มีนะครับผมอ่ามันก็จะเพิ่มความแบบ บรรยากาศภายในห้องโดยสารเนี่ยให้มันน่าใช้มากยิ่งขึ้นและลายไม้นะครับผมเป็นลายไม้แบบด้านนะครับผิวสัมผัสเนี่ย ผิวสัมผัสเนี่ยเหมือนไม้จริงๆเลยนะครับผมเนี่ยเหมือนไม้จริงเลยนะฮะถือว่าการตกแต่งนี่ดีมากๆนะผมคอนโซลกลางก็จะประมาณนี้มี controller นะครับแล้วก็มีนาฬิกาอนาล็อกอ่าเป็นไงถือว่าโอเคเลยนะ แล้วก็ในส่วนของ controller ตรงนี้เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันแยกย่อยออกมาอีกนะครับก็คือมี Dynamic Select เปลี่ยนโหมดการขับขี่นะครับผมนะโหมดการขับขี่ก็จะมีให้เลือกนะฮะมีทั้ง Sport Comfort Sport Plus Eco นะครับผมเมื่อเรากดเนี่ยนะ มาตรวัดตรงนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับผมแล้วก็จะมีฟังก์ชันตรงนี้เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับผมให้เราได้ดูว่าตอนนี้เลือกเมนูอะไรอยู่นะผมนี่ Eco เนาะ นะ ในนี้ Comfort นะผมคุณจะสังเกตว่าข้อมูลตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับนี่ เป็นสปอร์ตนะผมเห็นป่ะช่วงล่างเครื่องยนต์พวงมาลัย ระบบกันลื่นต่างๆเป็นแบบสปอร์ตนะครับการควบคุมความหน่วงพวงมาลัยอะไรเงี้ยนะครับผมนะ ขึ้นไปเป็น Sport Plus Sport Plus ก็จะเป็นเครื่องยนต์กับช่วงล่างเนี่ยเป็น Sport Plus นะครับ แล้วก็จะปิดระบบกันลื่นไถลนะครับผมอันนี้ไม่แนะนำให้ ไม่แนะนำให้ใช้นะครับผมเพราะว่ามันจะอันตรายนะครับผมเวลาเราขับขี่ด้วยโหมด Sport Plus เนี่ยเราเจอถนนเปียกลื่นอะไรเงี้ยนะมันก็จะทำให้เราควบคุมรถไม่อยู่นะครับผมนะก็แนะนำว่าแค่สปอร์ตก็เพียงพอแล้วนะครับเนี่ยแค่สปอร์ตก็เพียงพอแล้วมันก็ขับสนุกแล้วเนี่ย นะแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับผมอันนี้ก็บอกให้ฟังเนาะแล้วก็ มีนี่นะครับ ยกช่วงล่างให้สูงขึ้นนะครับผมนี่ยกช่วงล่างให้สูงขึ้นนะผมเพราะว่ามาพร้อมกับช่วงล่าง Airmatic เนาะมันก็จะมีตรงนี้นะครับผมทำให้ช่วงล่างมันสูงขึ้น เวลาเราขับขี่สมมุติว่าเราขับเข้าหมู่บ้านเจอคอสะพานแบบคมๆชันๆอย่างเงี้ยนะแล้วกลัวช่วงล่างขูดนะเรากดปุ่มนี้รถมันก็ยกขึ้นนะมันก็จะทำให้ช่วงล่างเราปลอดภัย หรือว่าขับไปเจอทางลูกรังนะครับที่เป็นถนนกรวดอย่างเงี้ยมันจะสั่นสะท้านนะครับแล้วก็กดให้ช่วงล่างมันยกสูงขึ้น มันก็ทำให้อ่ามันนุ่มขึ้นนิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมนะมีปุ่มช่วยเหลือการถอยจอดนะครับผมช่วยเหลือการถอยจอดนะไม่ได้ถอยจอดอัตโนมัตินะครับมีให้นะครับผมกดฟังก์ชันนี้มันก็จะมีข้อมูลครับขึ้นมาแบบนี้ให้เราเปิดไฟเลี้ยวนะครับผมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหาช่องจอดนะผมเมื่อเจอแล้วเราก็กดตกลงนะครับรถเนี่ยมันก็จะสั่งงานให้เราเข้าเกียร์ถอย ให้เราเดินหน้าให้เรา ใส่เกียร์ อาร์ อะไรเงี้ยนะมันก็จะทำ มันก็จะแจ้งเตือนให้เราทำตามขั้นตอนเขานะครับผมก็มาลองใช้ดูได้นะฮะแล้วอีกอันหนึ่ง ด้านล่างตรงนี้คือระบบไฮบริดนะครับ คุณสามารถที่จะกดตรงนี้เพื่อขับในโหมด e-drive ได้นะตอนนี้ผมไม่ได้สตาร์ทรถนะ รถปลั๊กอินเนี่ยต้องบอกก่อน นะครับไม่ว่าจะเป็นเบนซ์หรือ บี เอ็ม หรือว่ารุ่นไหนๆนะครับผมของยุโรปเนี่ยถ้าคุณเปิดประตูคนขับ หรือว่าเปิดประตูใดประตูหนึ่งเนี่ยรถจะดับทันทีนะนะเมื่อเราสตาร์ทรถแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวขอสตาร์ทรถก่อน ปึ๊บนี่สตาร์ทรถแล้วนะฮะ นี่นะครับเรากดโหมดปุ๊บตรงนี้ นี่ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับผมให้เราเลือกว่าคุณจะเลือกโหมดอะไรในส่วนของระบบไฮบริดเนาะก็จะมีไฮบริดนะฮะมี e mode e mode ก็คือระบบไฟฟ้านะครับผม e save ก็คือ save แบตเตอรี่เราสามารถตั้งค่าได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะฮะชาร์จก็คือชาร์จนะครับผมตามชื่อเขาเลยก็คือชาร์จ เครื่องยนต์ก็จะติดการทำงานขึ้นมาเพื่อชาร์จกระแสไฟเข้าในส่วนของแบตเตอรี่นะแต่ว่ามันก็จะเปลืองน้ำมันนะเวลาเราขับขี่ด้วยด้วยโหมดชาร์จนะครับผมอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันคร่าวๆนะครับผมนะในส่วนของตัวเบาะนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้า นะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าและสภาพเบาะโคตรใหม่นะครับผมปรับไฟฟ้าได้ทั้งหัวหมอนพนักพิงที่รองขานะครับผมมีที่รองขาด้วยนะฮะตรงนี้มันจะปรับยืดออกมานะครับผมเพราะว่ามันจะมีสวิตช์ด้านบนเห็นไหมเราสามารถปรับปุ๊บตรงนี้ก็จะยืดออกมานะผมและสามารถที่จะควบคุมผ่านคนขับได้นะผมสมมติผมกดตรงนี้ปุ๊บผมจะควบคุม ฐานรองนั่งให้มันกว้างขึ้นนะเห็นไหม ผมก็ควบคุมได้นะผมผ่านสวิตช์คนขับโดยที่เราไม่ต้องเอื้อมไปกดที่ประตูตรงนู้นนะมันก็จะเป็นความสะดวกสบายนะครับผมนะปรับพนักพิงนะครับเดี๋ยวปรับพนักพิงนี่ ปรับหัวหมอน อ่าหัวหมอนสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็สะดวกสบายนะผมควบคุมได้จากคนขับเลยนะครับผมอ่ะเรามาดูเบาะคนขับกันนิดนึง นี่นะ ในส่วนของเบาะคนขับนะครับผม สภาพตัวเบาะเนี่ยถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับวิ่งมา เก้าหมื่นสี่พัน นี่ถือว่ารถวิ่งน้อยนะนะแต่สภาพเบาะนะครับผมก็จะประมาณนี้นะฮะมีรอยจากการใช้งานเล็กน้อยแล้วก็มีคราบสกปรกนิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวทำความสะอาดเก็บรายละเอียดให้นะครับผมอ่าแต่ภาพรวมเนี่ยต้องบอกเลยว่าใหม่มากๆนะครับสภาพสวยมากๆดูนะฮะคอนโซลหน้าเต็มๆแบบนี้นะครับ ภายในถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคเลยทีนี้เรามาดูเบาะด้านหลัง เบาะด้านหลังเนี่ยต้องบอกเลยว่ากว้างนั่งสบายแล้วก็เป็นแอร์สามโซนนะ แอร์เนี่ยด้านหลังสามารถปรับแยกอุณหภูมิจากด้านหน้าได้นะครับผมแล้วก็ปรับแรงลมได้ด้วยนะเดี๋ยวถ่ายให้ดูนี่ จะมีหน้าจอดิจิตอลตรงนี้นะครับผมผมสามารถที่จะปรับแรงลมนะฮะแยกจากด้านหน้านะครับผมอ่าแล้วก็ปรับอุณหภูมิได้นะครับคือเขาไม่ใช่มีแค่ช่องแอร์ตรงนี้ไง นะมันมีตรงเสาด้วยตรงนี้ ก็เลยทำให้ห้องโดยสารด้านท้ายเนี่ยเป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลยนะครับผมระบบหมุนเวียนอากาศมันจะดีมันจะเย็นไวนะครับแล้วก็สามารถปรับอุณหภูมิได้สมมุติว่าเราเป็นคนขี้ร้อนเรานั่งข้างหลังแล้วเราร้อนอ่ะแดดมันส่องมาข้างหลังใช่ไหมเราสามารถปรับลดอุณหภูมิเพื่อให้ด้านหลังเย็นกว่าด้านหน้าได้นะครับตรงนี้ถือว่าดีมากๆเลยแล้วก็มีม่านบังแดดนะครับมีทั้งด้านข้างประตูนะครับผมแล้วก็ด้านหลังตรงกระจกหลังตรงนี้นะฮะก็มีม่านบังแดดให้แบบรอบคันเลยเพิ่มความเป็นส่วนตัวไปอีกนะฮะนี่ม่านบังแดดนะครับใช้มือนะแบบนี้นะครับถือว่าให้ฟังก์ชันมาครบเลยนะการนั่งโดยสารเนี่ยบอกเลยสบายนะครับเป็นช่วงล่างถุงลมเนี่ยไม่ต้องกลัวเรื่องของ ความแรงสั่นสะเทือนนะครับผมการซับแรงแรงต่างโคตรดีนะครับโคตรดีบอกเลยนะอยากให้มาลองอยากให้มาลองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์ จุดเด่นจุดไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของรุ่นปลั๊กอินก็คือเครื่องยนต์และก็พละกำลังนะครับบอกเลยนะไม่ธรรมดานะครับผม อ่าเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะ นี่เปิดให้ดูนะครับ นี่นะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับผมก็บวกกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลังรวมอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบหก แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับผมมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีดนะแล้วก็เป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังนะครับสมรรถนะการขับขี่บอกเลยว่ายอดเยี่ยมนะครับยอดเยี่ยมมากๆท่านใดที่ไม่เคยลองอยากจะลองหรือว่ากำลังจะเปลี่ยนนะครับจากรถเบนซินเพียวๆเนี่ยบอกโอ้ค่าน้ำมันมันแพงเหลือเกินตอนนี้ ลิตรละสี่สิบบาทไม่ไหวอยากจะลองรถที่มันประหยัดขึ้นแต่ไม่ไม่อยากไปรถไฟฟ้าคันนี้แนะนำนะครับแนะนำเพราะว่าประหยัดด้วยนะครับผมแล้วก็ดูแลไม่ยากนะครับผมไม่มีปัญหาจุกจิกแล้วนะครับผมเป็นระบบที่เสถียรมากๆแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะลองแวะมาดูคันจริงไม่ผิดหวังแน่นอนประวัติดีด้วยนะครับเรามีประวัติให้ดูนะท่านใดที่มาดูรถคันนี้แล้วอยากจะทราบประวัติแบบว่าเจ้าของเดิมเขาดูแลอะไรบ้างในระยะทางกี่กิโลนะครับคุณมาสอบถามกับพนักงานเราได้นะครับผมเดี๋ยวจะเอาตัว list รายการ history ที่การ service เนี่ยเอาให้ดูเลยนะครับผมอ่าแล้วก็โครงสร้างคันนี้นะครับ ก็ต้องยอมรับเลยว่าเจ้าของเดิมเขาดูแลรถดีมากนะครับผมดูแลรถดีมากๆ คือไม่มีริ้วรอย ไม่เคยทำสีนะผมที่คุณเห็นนะตอนนี้เนี่ย สีเดิมโรงงานนะครับ เป็นสีเดิมโรงงานทั้งคันนะ ทั้งคันผมบอกเลย สีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับผมไม่เคยมีการทำสีเลยนะ สภาพดีเลย สวยมากนะครับ สภาพดีจริงๆ นี่ โครงสร้างเดิมๆสวยๆนะผมฝากระโปรงเดิมๆสวยๆนะครับ นี่นะ เห็นปะ สวยทุกจุดนะครับ ไม่มีร่องรอยของการถอดแกะเลยนะครับผม ไม่มีเลยนะฮะละอองสีอะไรพวกนี้ไม่มีเหมือนกันนะครับผมยืนยันเลยว่าคันนี้สวยเดิมจริงๆนะครับผมนะ ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับเจ้ารถคันนี้ Mercedes-Benz E สาม ห้า ศูนย์ E W สอง หนึ่ง สาม ปลั๊กอินไฮบริด รุ่น Exclusive ปี สองพันสิบแปด จดทะเบียน สองพันสิบเก้า เลขไมล์ เก้าหมื่นสี่พัน กิโล ประวัติสวยมากๆ เจ้าของดูแลดีมากๆ สีเงาวับเลยนะ สนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับผม คันนี้ค่าตัวสนนราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม วันนี้ขอฝากไว้หนึ่งคัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนติดตามเอาไว้นะครับ วันนี้ก๊อฟห้าสิบวัตขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ